สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ย้อนดูนะครับ งานนวราตรีนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มันมีความสำคัญอะไรกับผมเลยครับ ก็คือเป็นปีสุดท้าย ที่ได้ตั้งปารำใหญ่ร่วมกับแม่หมอนัทนะครับ <laughs> ตอนนี้แม่หมอนัทก็ลาออกจากวงการสายมูไปแล้วนะครับ ปกตินางก็จะมา ตั้งปะรำที่นี่ทุกปีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินดูรอบๆงานก่อนเนาะ นะครับ นะครับ ก็จะมี ปะรำพิธีนะครับ บูชา พระแม่ลักษมี นะครับ แล้วก็พระแม่ทุรคา พระแม่ทุรคานี่คือเป็น เป็นเหมือนกับอีกอวตารหนึ่งของพระแม่ลักษมีนะครับนะ ก็คือเป็นเหมือนกับฝ่ายดีฝ่าย ฝ่าย อ่า เกลี้ยกล่อม เกลี้ยกล่อมนะครับ ก็จะมีคนแยกกันบูชานะครับ บาง บางท่านก็ อ่า เน้นบูชา อืม พระแม่ ลักษมีนะครับ บางท่านก็เน้นบูชาพระแม่ทุรคานะครับ อ๋อ ไม่ใช่พระแม่ลักษมีพูดผิด พระนางพระแม่อุมาเทวีครับ พูดผิดนะ อือฮึ ก็จะมี อ่า อย่างเช่นปรำนี้ก็ ก็จะ เน้นบูชาพระแม่ทุรคานะครับ ก็จะออกจะดูจะโหดๆนิดนึง <laughs> แล้วแต่ใครศรัทธานะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะบูชารวมๆกันนะครับ อ่า เทพทางพราหมณ์นะครับ อืม บูชาพระแม่อุมาเทวี บูชาพระแม่ทุรคา พระแม่ลักษมี นะครับ บูชา เอ่อ องค์พระพิฆเนศนะครับ นี่ผมก็จะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ประรำพิธีต่างๆที่น่าดูมากนะครับ ในปีนี้ เอ่อ ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสาม ผมก็มานะ แต่ว่า เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นคนเยอะอะนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้มาลงเดินแบบนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เป็นปีแรกนะครับ หลังจากโควิดนะครับ ก็เลยยังมีคนมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ สังเกตที่ว่าจะใส่แมสกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ หลังจาก อ่า ช่วงโรคระบาดโควิดนะครับ อันนี้ผมก็เดินเรื่อยๆ อ่า เดินจากโรงแรมที่พักนะครับ วันนั้นพักที่โรงแรม อ่า พูแมนนะครับ พูแมนเอ็มนะครับ อยู่กลางถนนสีลมเลย แล้วก็ลงมาก็เป็น เอ่อ บริเวณที่จัดงานเลยนะครับ อืม มีทั้งซุ้มเล็ก ซุ้มใหญ่นะครับ แล้วแต่กำลังเงินกำลังศรัทธานะครับ ซึ่งแต่ละซุ้มก็คือเขาก็จับจองไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นซุ้ม ที่ผมและลุงภูมินะครับ อ่า ได้มา ประจำ <laughs> ได้มาประจำ อันนี้ข้างหลังเสื้อแดงนั้นคือแม่หมอนัทนะครับ ก็ นางก็เป็นตัวตั้งตัวตี ในการชวนพวกผมมาร่วมงาน <laughs> ก็ตั้งแต่ แรกๆที่เข้ามาวงการสายมูเลยนะครับ ก็แม่หมอนัทก็เป็นคนชวนมาแล้วก็ช่วย ปีแรกๆก็มาช่วยกันจัดดอกไม้นะครับ พอปีถัดมาก็ เนี่ยแหละครับ ก็มาเข้า มาเข้าบูชา เอ่อที่เอ่อปรำพิธีนี้นะครับ ก็จะมีบรรดาเพื่อนๆ แม่หมอนัทนะครับ แล้วก็มี ปีแรกๆก็จะมีเอ็มจักรพงศ์มาด้วย นะครับ ก็ ก็มาจัดดอกไม้ นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มเข้าพิธีของของของซุ้มของ ของเราแล้วนะครับนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีการไล่รำดู เอ่อตรงนี้อยู่ริมถนนนราธิวาสนะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกเลย ใกล้ๆกับสี่แยกนราธิวาสตัดกับถนนสีลมนะครับ ก็เขาไม่ได้ปิดถนนนะเส้นนี้ ก็เลยก็เลยยังมีรถวิ่งอยู่ นะครับ ก็มีซุ้มนี้ก็มีคนสนใจเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะมีรำ รำถวายนะครับ พระแม่ทุรคานะครับ อืม รำไฟนะครับ รำ ลำเทียนแล้วกัน รำไฟมันจะดูแบบรุนแรงเกิน <laughs> เป็นลำไฟนะครับ คือคนที่เข้ามาในพิธีเนี่ยก็คือแบบ ศรัทธาจริงๆนะครับ ศรัทธาด้วยใจ ศรัทธาด้วยวิญญาณเลยนะครับ ตอนนี้แม่หมอนัทก็ เริ่มนะครับ เริ่มมีการบูชาแล้วนะครับ จุดธูปจุดเครื่องหอมไหว้แล้วนะครับ อันนี้ ปีนี้ก็จะ ตั้งรูปพระแม่ทุรคาเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ปีก่อนๆก็จะมี หลายเทพหลายองค์พระพิฆเนศ พระแม่อุมา คือมาตั้งที่ปรำนี้ครับ แต่ปีนี้ก็จะเน้นพระแม่ทุรคานะครับ ขอพรจากท่านก็คือ ก็ประสบ ผลสำเร็จกันนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ท่านเนี่ย เอ่อ ดุนะครับ พรที่ขอก็คือจะดุดัน <laughs> ดุดันแล้วก็ได้ผลสำลิด ที่มันมั่นคงแน่นอน ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะขอกันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับทรัพย์ เกี่ยวกับการค้านะครับ นะฮะ ส่วนทางพระพิฆเนศก็จะขอกันเกี่ยวกับ เอ่อ ชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียง แล้วก็ ขอความสุข นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยครับ พระแม่ทุรคานี่ก็จะไปเน้นเรื่องทรัพย์ เรื่องทรัพย์ เรื่องความร่ำรวย ความมั่งคั่งนะครับ นี่ <laughs> ลุงก็หน้าแป้นแลนอยู่หน้าเวทีอยู่เนี่ย ก็ถ่ายไว้นานแล้วเหมือน เหมือน เหมือนคลิปนี้ก็ ก็เคย ยังไม่เคยได้ ได้ลงเต็มๆแบบนี้นะครับ เราก็มาดูอ่ะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว ที่ถือนึงคือเป็นกะลานะครับ เป็นกะลา กะลามะพร้าว แล้วก็เอาสะเทียน เพื่อรำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการป่ากะลามะพร้าว ซึ่งเดี๋ยวตอนที่ ขบวนพิธีของพระแม่ผ่านมาทางนี้ก็จะมีปากันอีกชุดใหญ่เลยนะ ปาลูกมะพร้าวเนี่ยก็ต้องเตรียมมา ปีหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า สามสิบ สามร้อย สี่ร้อยลูก นะครับ ก็เตรียมมาจากชุมพรเลยนะครับ เป็น เป็นมะพร้าว <laughs> ปอกเปลือกแล้วนะครับ เอาไว้ให้ ผู้มีจิตศรัทธาในที่ตั้งประลำด้วยกันเขา ก็คือเขาจะมา ปามะพร้าวนะครับ อันนี้ก็ นางรำนะครับ นางรำกำลังรำไฟอยู่ ส่วนเสื้อแดงๆฝั่งนี้ครับ แม่หมอนัทนะครับ คุณนัท ทุกปีเขาก็จะลงจาก ลำพูนมานะครับ เพื่อมา งานนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่ปีที่ผ่านมาปีล่าสุดก็ไม่ได้ลงแล้ว เนื่องด้วยอาจจะมีธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ลงมา เพื่อนๆก็แซวๆว่าออกจากวงการมูอ่ะนะนี่นะครับ เห็นไหมครับ แลบลิ้นแล้ว แลบลิ้นเป็นมะนางทุรคาแล้วนะครับ ตอนนี้ เราไล่ลำไฟไปนะครับ ก็ด้วยจิต ด้วยความศรัทธาล้วนๆเลยนะนะฮะถ้าไม่ถ้าไม่มีความศรัทธาไม่อะไรเราก็ มาทำอย่างนี้มันก็ไม่เข้าถึงจิตวิญญาณของการบูชาของการมูนะครับ แล้วก็จะไม่ประสบผล ต้องศรัทธาด้วยใจนะครับ อย่างลุงเนี่ยคือนับถือด้วยใจจริงๆครับ ถึงขนาดถึงจิตวิญญาณเลย <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นภาพมุมกว้างนะครับ ของปะรำพิธี